ที่มันคือเครื่องฟอกอากาศ แต่ว่าหน้าตาเหมือนกับกรอบรูปเลยใช่ไหมครับ
อืม
อันนี้จะมีจุดประสงค์นะครับว่าทำไมถึงออกมาทำเป็นแบบนี้เพราะว่าต้องการจัดเก็บพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ
ค่ะ
สมมติว่าใครที่ห้องเล็กๆไปซื้อเครื่องฟอกอากาศเครื่องใหญ่อาจจะกินพื้นที่
อืม อ่า
อันนี้พื้นที่ของอากาศที่ไม่
เหมือนเราขายพร้อมกับดีไซน์แล้วก็นวัตกรรมให้เป็นรูปภาพสวยงามแบบนี้เหมือนกับว่าเรามีผลิตภัณฑ์หรือว่าเป็นสินค้าในการประดับตกแต่งที่บ้านได้ด้วย
ใช่
ค่ะ
สามารถเปลี่ยนรูปได้ถ้าเกิดว่าไม่ชอบรูปของเรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็นี่ครับเพียงแค่9เซนติเมตรจากผนังเองก็กินพื้นที่เยอะเลย
อืม
แล้วก็ยังมีเพลงฟังด้วย
ว้าว
เผื่อบางคนอาจจะแบบอยากอยู่บ้านแล้วเปิดเพลงฟังชิลๆหรือเปิดเสียงฝุ่นมาทำงานเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
และเครื่องนี้ครับที่เอกคุณภาพสามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ ดังนั้นพวกขนสัตว์หรือว่าฝุ่นละอองผงต่างๆ
อ่า
ก็สามารถกรองได้เช่นเดียวกันแล้วบ้านของคุณก็จะมี อากาศที่บริสุทธิ์ครับ
เรียกได้ว่าช่วงนี้เลยกำลังเป็นแบบเทรนด์ในเรื่องของการลดมลพิษนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านนอกอาคารหรือว่าด้านในอาคารแต่ถ้าว่าภายในพื้นที่บ้านหรือว่า area ของเราเราก็อยากที่จะได้อากาศที่สดชื่นถูกต้องไหมคะแต่ถ้าว่าอากาศที่สดชื่นมาพร้อมกับ Air Purifier ที่มาพร้อมกับดีไซน์สวยๆแบบนี้หายากมากๆและที่นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัยจาก Shower Air ค่ะเขามาพร้อมกับดีไซน์แล้วยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี